สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ลุงนินูกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้ก็มีคอนเทนต์ใหม่นะครับมาให้ทุกคนได้ติดตามลุงนินูเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อากาศก็เริ่ม down ลงนิดหน่อยนะครับก็ใกล้ฤดูการประกวดปลาแล้วคอนเทนต์นี้ลุงนินูอาจจะเคยทำไปบ้างแล้วนะครับแต่ อี พี นี้นะครับเป็นแบบเต็มเวอร์ชันนะครับตั้งแต่การดูปลาเลือกปลาแล้วก็นำปลาไปประกวดนะครับก็มาเริ่มกันที่ อี พี แรกเลยนะครับว่าปลาที่นำไปประกวดมันมีแบบไหนบ้างแล้วเราควรจะเลือกปลาในลักษณะไหนครับประกวดนะครับก็เริ่มตั้งแต่การ culling ปลานะครับที่มีคุณภาพที่ดีแล้วก็มาเช็คไซส์แล้วก็มาเตรียมตัวเพื่ออดอาหารเพื่อจะนำส่งในงานประกวดนะครับตอนนี้ลุงนินูก็นำปลาในวาไรตี้เดียวกันนะครับซึ่งที่ซึ่งซึ่งมันจะมองได้ชัดเจนกว่านะครับว่าปลาตัวไหนดีปลาตัวไหนปลาไม่ดีแล้วก็ปลาตัวไหนแค่พอประมาณนะครับมันจะได้เป็นตัวเปรียบเทียบกันถ้าในวาไรตี้เดียวกันนะมันก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับตอนนี้ลุงก็เตรียมปลาไว้สามตัวในหนึ่งวาไรตี้นะครับปลาอยู่นี้แล้วครับครับสำหรับปลาที่เราจะนำไปประกวดได้นะครับก็หนึ่งก็คือต้องมีความสมบูรณ์นะครับปลาไม่ป่วยไม่พิการนะครับแล้วก็มาดูเรื่องของคุณภาพแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องตรงกับวาไรตี้ที่เขาจัดนะครับอย่างเช่นปลาปลาสายพันธุ์โคฮากุนะครับเราก็มองผิวเผินอาจจะเป็นปลาขาวแดงสายพันธุ์โคฮากุแต่นะครับกรรมการเขาเก่งกว่าเรานะครับถ้าเกิดมันมีดำฝังอยู่หรือว่ามันมีอะไรขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเป็นสีที่สามเนี่ยถือว่ามีโอกาสที่จะโดน disqualify สูงนะครับเพราะว่าปลาโคฮากุคือปลาขาวและแดงเท่านั้นนะครับปลาที่มันมีดำฝังอยู่ลึกๆซึ่งเราอาจจะไม่รู้เท่าไม่ถึงการนะครับว่าอันนั้นคือลักษณะของดำซึ่งถ้ามันมีดำขึ้นมาอีกเม็ดเดียวหรือว่าสะกิดเดียวมันก็คือปลาสายพันธุ์ซันเก้นะครับฉะนั้นประกวดปลาสายพันธุ์โคฮากุก็ต้องนำปลาสายพันธุ์โคฮากุเข้าไปส่งประกวดให้ตรงกับคลาสนั้นครับ สำหรับวันนี้นะครับลุงนินูก็นำปลาสายพันธุ์โคฮากุนะครับขึ้นมาให้ทุกคนได้ชมกันสามแบบนะครับคือแบบที่หนึ่งก็คือแบบที่หวังผลนะครับส่งไปก็มีโอกาสติดรางวัลแบบที่สองก็คือส่งไปมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะถูก disqualify นะครับแล้วก็ประเภทที่สามก็คือส่งไปได้นะครับถูกต้องตามลักษณะแต่โอกาสที่จะคว้ารางวัลอ่ะมันก็มีโอกาสน้อยมากเพราะว่าคุณภาพเขาไม่ถึงปลาทั้งสามตัวก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ สรุปคลิปนี้นะครับลุงก็นำปลาในสามรูปแบบในวันนี้มาให้ทุกคนได้ชมแล้วนะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นคุณภาพระดับพื้นๆนะครับที่ทุกคนก็น่าจะมีติดบ่อนะครับส่งได้ส่งได้ตามประเภทไม่ถูกตัดสิทธิ์อะไรใดๆแต่ณวันนี้นะครับไม่ใช่เวลาของเขานะครับด้วยผิวด้วยสีแดงอาจจะไม่ถึงกับดีมากนะครับส่งไปก็ไม่ติดรางวัลสำหรับปลาตัวแรกที่ลุงจะแนะนำนะครับเป็นปลาสายพันธุ์โคฮากุซึ่งใน สายตาของลุงนะครับก็คือเป็นปลาที่สามารถที่จะส่งประกวดได้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีตำหนิพิกลพิการแต่อย่างใดแต่คุณภาพณวันนี้นะครับก็แค่ส่งไปได้นะครับโอกาสติดรางวัลก็น้อยแต่ บางครั้งนะครับที่เราคิดว่าไม่มีโอกาสติดรางวัลแต่มันไม่มีคู่แข่งก็ถือสามารถที่จะคว้ารางวัลได้เหมือนกันนะครับทีนี้ที่ลุงบอกว่ามันส่งได้แต่มีโอกาสติดรางวัลน้อยเพราะว่าอะไรหนึ่ง skin คุณภาพครับไม่ถึงนะครับผิวก็จะออกอมเหลืองอยู่คุณภาพของแดงก็อาจจะไม่เต็มมากนะครับเดี๋ยวลุงจะให้ดูนะครับว่าแดงไม่เต็มเป็นไงนะครับเห็นไหมครับว่าเวลาที่เราห่อตัวปลาเนี่ยก็แดงที่มันแน่นๆน่ะเราจะไม่เห็นนะครับว่าร่องร่องของเกล็ดอาจจะเป็นสีขาวนะครับอ่าอันนี้เป็นเทคนิคลับเฉพาะของลุงเลยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือแดง มีคุณภาพ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้อง condition ให้แดงกระชับกว่านี้อ่าถ้าเกิดส่งไปเนี่ยถ้าเกิดมีคู่แข่งเนี่ยลุงคิดว่าไม่ติดรางวัลแน่นอนแต่ถ้าเกิดมันมีปลาส่งตัวสองตัวสามตัวมันก็ติดรางวัลนะครับแต่มันก็ไม่ได้สร้างความภาคภูมิใจอะไรนะครับในมุมของลุงนะครับแต่ทุกคนอาจจะมองในลักษณะที่ว่าเออเผื่อไม่มีคู่แข่งอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ ครับสำหรับ ตัวที่สองนะครับคือส่งไปเนี่ยมีโอกาสที่จะถูก disqualify สูงนะครับก็คือปลาตัวนี้ครับเป็นปลาสายพันธุ์โคฮากุนะครับแต่เป็นเป็นปลาที่น่าจะ oversize นะครับเพราะว่างานประกวดที่จะถึงนั้นมันเป็น young เออมันเป็น junior koi show นะครับคือไม่เกินสี่สิบห้าเซนนะครับไม่เกินสี่สิบห้าเซนฉะนั้นปลาก็ต้องอยู่ใน range สี่สิบห้าเซนนะครับเดี๋ยวลุงจะลองทำการวัดให้ดูนะครับว่าน้องเขามีขนาดเท่าไหร่นะครับ โอ้โหน้องมีขนาดประมาณห้าสิบสองเซนแล้วนะครับอันนี้มัน over ค่อนข้างเยอะนะครับ over ไปเจ็ดสิบเอ่อเจ็ดเซนนะครับฉะนั้นกรรมการก็ดูออกฉะนั้นก็ถูก check size แน่ตัวนี้ถึงแม้มันจะสวยขนาดไหนแต่ถ้าเกิดมัน oversize เนี่ยก็จะถูก disqualify ทันทีนะครับคำว่า disqualify เนี่ยก็คือกรรมการจะไม่ทำการตัดสินนะครับกรรมการจะไม่ทำการตัดสินฉะนั้นก็ส่งฟรีเสียค่าประกวดฟรีเสียค่าขนส่งฟรีนะครับฉะนั้นก็คือไม่ต้องส่งนะครับถ้ารู้ว่ามันเกินไซส์นะครับสำหรับตัวที่สามนะครับซึ่งเป็นตัวที่ลุงคิดว่ามีคุณภาพสูงนะครับแล้วก็ส่งไปเนี่ยมีโอกาสที่จะคว้ารางวัลมากๆนะครับก็คือตัวนี้ครับเป็นปลาโคฮากุสามตอนนะครับ เป็นปลาสายพันธุ์โคฮากุสามตอน สังเกตว่า skin quality เนี่ยสวยมากนะครับ ผิวขาวขาวมากเลย แล้วก็ คุณภาพของแดงเบอร์นี้นะครับ คือมีความคมนะครับ การที่จะดูว่าแดงมีลักษณะที่ดีก็คือเขาจะคมตามขอบเกล็ดเลย ถ้าเปรียบเสมือนภาพวาดก็คือเวลาวาดภาพแล้วมีการตัดเส้นนะครับ มันก็จะคมตามขอบเกล็ดเลย แล้วก็เป็นปลาเขาเรียกว่าเป็นปลาพิมพ์นิยมครับ เป็นปลาพิมพ์นิยมเป็นโคฮากุสามตอนนะครับ พิมพ์นิยมคือ ในงานประกวดหลาย ๆ งานนะครับ ก็จะให้น้ำหนัก สำหรับปลาสามตอนมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็มี body conformation ที่สวยนะครับ รูปทรงนะครับ ถือว่าแบบโค้งได้ตาม ส่วนทรงของเอวมากนะครับ แต่จุดเด่นๆที่สุดนะครับ จุดเด่นๆที่สุดก็คือ skin quality นะครับ ก็คือผิวขาวนะครับ ผิวขาวนี่ถือว่าขาวมากๆนะครับ ขนาดยังไม่เข้าคอร์ส condition เต็มสูตรเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวลุงจะเช็คไซส์ให้ดูนะครับว่าขนาดเท่าไหร่ ลุงคิดว่าน่าจะประมาณ สี่สิบเซนนะ โอ้ประมาณ สี่สิบสองเซนนะครับ ประมาณ สี่สิบสองเซนอ่าแต่ก็ต้องต้องทำใจนะครับ ถ้าเปิดเกิดเป็นงานทั่วๆไปเนี่ยลุงคิดว่าติดรางวัลแน่นอนนะครับ แต่งานเนี้ยมันเป็นงาน junior ซึ่งทุกคนเนี่ยก็จะทุ่มหน้าตักหมดเพื่อที่จะหวังคว้ารางวัล grand champion นะครับอ่า junior เนี่ยก็คือสูงสุดแค่ สี่สิบห้า แล้วก็รางวัลใหญ่สุดก็คือรางวัล grand champion ซึ่งจะให้น้ำหนักกับปลา สี่สิบห้า เซนมาก ฉะนั้นทุกคนก็จะทุ่มหมดหน้าตักเพื่อหวังรางวัล grand champion นะครับฉะนั้นปลาถ้าเกิดมันไม่เจ๋งจริง ไม่แพงจริง คุณภาพไม่สูงจริงเนี่ยมันก็ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ วันนี้ลุงนินูก็จะมาสรุปท้ายคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ เป็นการเตรียมปลาและก็นำปลาเข้าส่งประกวดนะครับ งานที่ลุงนินูจะส่งประกวดเนี่ยมันเป็นงาน junior koi show นะครับก็คือไม่เกิน สี่สิบห้า บุ สี่สิบห้า บุก็คือ สี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับฉะนั้น ฉะนั้นปลาที่มันเกินไซส์เนี่ย เขาจะเรียกว่า oversize เขาจะไม่ส่งกันส่งไปก็จะถูก disqualify คำว่าเกินไซส์เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นเป็นคลาสของแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับสายพันธุ์โคฮากุเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ไม่เกิน ยี่สิบ บุ ไม่เกิน ยี่สิบห้า บุ ไม่เกิน สามสิบ บุ ไม่เกิน สามสิบห้า บุ ไม่เกิน สี่สิบ บุ ไม่เกิน สี่สิบห้า บุ แต่ละคลาสก็จะแบ่งขนาดประมาณ ห้า เซนนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ควร เกินคลาสที่เขากำหนดมา ก็อาจจะอ่อนนิดนึงก็ไม่เป็นไรถ้าปลาเราสวยจริงนะครับ เราอย่าไปคิดว่าเออปลาเราเล็กกว่าเขาเราจะต้องแพ้ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเกิดส่งไป oversize งานไหนที่มีความเข้ม ก็จะถูก disqualify ไม่ถูกตัดเอ่อก็ไม่ถูกนำเข้าตัดสินนะครับ จะถูกตัดสินในทันทีอ่าฉะนั้น
นี้นะครับลุงนินูขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงนินูนะครับ กด subscribe นะครับเพื่อเพิ่มยอดผู้ติดตามให้กับลุงนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้ลุงนินูก็ลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ลากันไปในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ